ครับวันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนสาธิตนะครับ วันนี้เราก็มาช่วยนะครับน้องๆสาธิตนะครับในการทำ musical เรื่องการโกงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นงานประกวดที่หนึ่งของเด็กๆม.5 นะครับของลูกๆม.5 นะครับ เดี๋ยวก็ไปชมบรรยากาศเบื้องหลังของการทำงานวันนี้ได้นะครับ